คำศัพท์และคันจิมินนะโนะนิฮงโกะ บทที่ สิบเอ็ด นะครับ บทที่ สิบเอ็ด เนี่ยมีลักษณะนามเพิ่มเข้ามาแล้วก็นับจำนวนเวลาใช่ไหมกี่ชั่วโมงนะครับ กี่สัปดาห์ กี่เดือน กี่ปี กี่ชิ้น กี่อันนะครับ พวกนี้ต้องจำนะที่ลงท้ายด้วยสึทั้งหลายนะครับฮิโตสึฟุตัตสึถ้า หนึ่ง กับ สองเนี่ยเอาลิงก์ในเรื่องของคนได้ฮิโตริฟุตาริใช่ไหมแต่ถ้ามิตสึเนี่ยเอาไปลิงก์ในเรื่องของวันเป็นมิกะสามวันนะครับ ก็ค่อยๆเก็บไปนะครับอิคุสึกี่ชิ้นกี่อัน ทีนี้มีลักษณะนามนะครับที่มีคันจิด้วยนะฮะก็สามารถจะจำไปได้ด้วยเลยนะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ ลงท้ายด้วยได ต่อไปลงท้ายด้วยไมเป็นแผ่น แล้วก็ไข่นะครับ มีอะไรอีกคิดเทะเซพูดไปแล้วนะฟูโตได้ไหมฟูโตโหคันจิดูยากนิดนึงนะครับเลียวชินเลียวชินก็พูดไปบ้างแล้วนะฮะแล้วก็มีครอบครัวเนาะเอาเคียวไดไปก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวจะมาแยกตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้า verb เนี่ยมียาซึมิมัสที่ทุกคนน่าจะได้อยู่แล้วนะครับ แปลว่าหยุดพักผ่อนนะครับ ลาหยุด ถ้าไคเฉายาซึมิมัสใช่ไหมไคฉะไคฉะพูดไปได้ยังนะ อ่ะมาเจอกันที่ศาลเจ้าใช่ไหมครับอ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ มาดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือได ไดอย่างเดียวตัวนี้แปลว่าโต๊ะนะครับ ถ้าจะเอาไปลิงก์นะครับ ก็จะเป็นไดอะไร ไดโดโคโลนะครับ ไทยก็ได้นะครับ ตัวนี้ไทฟูนะ ไดโดโคโล สถานที่ที่มีโต๊ะ โทโคโลเรียนแล้วใช่ไหมอันนี้เติมในตัวนิดหนึ่งไดโดโคโลนะครับ สถานที่ที่มีโต๊ะโต๊ะอะไร โต๊ะหั่นของโต๊ะเตรียมของนะครับ โต๊ะปรุงอาหาร ตรงนี้โซนล้างนะ แล้วก็โต๊ะเสิร์ฟนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวไปนะครับ ไทฟู ไทฟูนะครับ ฟูตัวนี้ก็คือลม ลมเนี่ยพัดนะครับพัดขึ้นบนแล้วก็ลงล่างแบบนี้นะครับ พัดแมลงปีกแข็งมาด้วย ตัวนี้อย่างเดียวคือมูชิเนาะ ทีนี้มันใส่ปีกเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็นแมลงปีกแข็งนะครับ ลมแรงๆเนี่ยก็พัดแมลงปีกแข็งมาด้วยนะครับ เป็นคาเซนะตัวนี้ คาเซคามิคาเซรู้จักไหมคาเซนะครับ ไทฟูลมมาเป็นโต๊ะเป็นอะไร ไต้ฝุ่นนะครับ อันนี้นับเครื่องนับคัน อิจิไดนิไดใส่เลขธรรมดาได้เลยนะครับ กี่เครื่องกี่คันก็นันได เติมนันเข้าไป นันได กี่เครื่องอ่ะ กี่คันนะครับ คอมพิวเตอร์ ต่อไปไม ไมคืออะไรครับ เป็นแผ่นต้นไม้แล้วก็มีบวกแส้นะครับ แส้ฟาดครับ ฟาดเฟี้ยเฟี้ยเฟี้ย ไม้ก็ออกมาเป็นแผ่น อะไรที่บางๆนะครับ กระดาษนะครับ ซีดี รวมทั้งเสื้อเชิ้ตด้วยนะครับ เสื้อเชิ้ตนับเป็นแผ่นนะครับ เขาแล้วนับเป็นท่อนใช่ไหมท่อนเนี่ยตัวเดียวกับ ตัวนี้นะครับ หนังสือนะครับห้งป้งบงนะครับ นับเป็นท่อนอะไรที่มีลักษณะเรียวยาว ปากการ่มป๊อกกี้นะครับ รวมทั้งกางเกงด้วย กางเกงใช้อันนี้เนาะ กกนะครับกกอันนี้ซอชอเสื้อเชิ้ตนะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับ นี่วนหนึ่งรอบนะครับ วนหนึ่งรอบก็นับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ ไข่นะครับ อีกไข่นี่ไข่สังไก่ไม่มีเต็นเต็นนะครับ แต่ว่าถ้าชั้นสามอันนั้นจะคันจิคนละตัว ถ้าชั้นสามกับชั้นที่เท่าไหร่เติมเต็นเต็นนะครับ สังไก่กับนางไก่ แต่ว่ามาเป็นครั้งปุ๊บไม่มีเต็นเต็นนะครับ โมอิไก่โมอิไก่ขออีกหนึ่งครั้งใช่ไหมคล้ายๆกับอะไรโมอิจิโดนะครับโมอิจิโดแต่ว่าโดเนี่ยมันจะแปลว่าองศาเซลเซียสก็ได้ หรือว่าองศามุมฉากแบบนี้ก็ได้นะครับ โดเนาะอันนี้ไข่นะครับ ตัวของมันเองเนี่ยแปลว่าหมุน หรือว่าไปรอบๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งรอบเนี่ยก็เป็นหนึ่งครั้งนะครับไข่ แต่ว่าจำแค่นี้ก่อนนะ ต่อไปเป็นฟูโต ซองจดหมายนะครับ มาดูตัวโตก่อน ถ้าเปลี่ยนเป็นซุยโตแปลว่าอะไร ใส่น้ำเข้าไปเนี่ย ใส่น้ำเข้าไปนะครับ ซุย แล้วก็ข้างขวาตัวเดียวกันนะครับ นี่ด้านล่างนะครับก็คือตัวโอนาจิ ตัวโอนาจิก็คือเหมือนกัน โอนาจิเหมือนกัน โอนยามิอ่านว่าโดเนาะ ทีนี้เติมไม้ไผ่เข้าไปนะครับ ไม้ไผ่เนี่ยมันก็เป็นป้องๆเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกระบอกกระบอก กระบอกใส่น้ำก็คือเหมือนแก้ว tumbler ใช่ไหมครับ กระบอกใส่น้ำเอาไปเติมกาแฟแบบนี้นะครับซุยโตนะครับ อันนี้กระบอกใส่จดหมายครับ ก็เมื่อก่อนเป็นกระบอกนะ ตอนนี้เป็นซองจดหมายนะครับ ตัวฟูตัวนี้นะครับ ก็เป็นการปิดผนึก เราปิดผนึกเมื่อก่อนใช้อะไรครับ ขี้ผึ้งใช่ไหมเป็น หรือใช้ข้างใช่ไหมครับ ก็มีดินนะครับ มีดินนะครับ แล้วก็ปิดยาวๆเลย อันนี้เกี่ยวข้องกับความยาว นึกถึงตัวโอเทละใช่ไหมครับ วัด วัดมีความยาวเป็น เจ ดี แบบนั้นนะครับ ฟูโตก็เป็นกระบอกที่ปิดผนึก เพราะฉะนั้นเท่ากับซองจดหมายนะครับ ฟูโต